สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนแม่บ้านนะคะ เช็ดเชื้อราบนฝ้านะคะ บ้านไหนที่อยู่นานๆ มันจะเวลาเราเปิดแอร์มันจะมีความชื้นนะคะ แล้วก็กระทบความร้อนมันก็จะทำให้เกิดเชื้อรานะคะ เนี่ยค่ะ เชื้อรานี้เราถ่ายให้ดูบนฝ้าห้องเรานะคะ เป็นเต็มเนื้อที่เลย ที่เราอยู่นี่เป็นคอนโดนะคะ เป็นคอนโด เนี่ยเชื้อราจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ แต่ก่อนเราเคยเช็ดมาเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะคะ แล้วนี่มันเกิดขึ้นอีกแล้วเราก็ว่างวันนี้เช็ดนะคะ เราจะมาให้ดูนะคะว่าเราใช้อะไรเช็ดนะคะ สิ่งที่เราใช้ก็เป็นพวกเป็นไฮเตอร์ค่ะ เป็นไฮเตอร์ขวดสีฟ้านะคะ ขวดสีฟ้าที่มันซักผ้าขาวแล้วค่ะ มาผสมน้ำ ผสมน้ำเข้มข้น เอ่อ หน่อยนะคะ มันจะได้ฆ่าเชื้อราได้นะคะ เราจะใช้ไฮเตอร์สามฝานะคะ ไฮเตอร์สามฝากับน้ำ น้ำประมาณครึ่งลิตรอะค่ะ ครึ่งลิตร เนี่ยค่ะ ของเราจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เป็นดวงใหญ่ๆอย่างนี้เลย พอเราผสมน้ำเสร็จเราก็ใช้ผ้า ใช้ผ้านะคะ ซักในไฮเตอร์เนี่ยค่ะ นี่ไงคะ เราผสมสามฝานะคะ น้ำเท่าในกระมังนี้เลยค่ะ กระมังที่เห็นเนี่ยนะคะ ไม่ มันแค่ประมาณครึ่งลิตรได้อันนี้ พอผสมไฮเตอร์เสร็จเราก็ซักผ้าให้ชุ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปเช็ดครั้งแรกก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ เช็ดครั้งแรกให้ชุ่มๆนิดนึง พอเช็ดไปให้ทั่วพื้นที่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ไฮเตอร์อีกรอบหนึ่ง ทีนี้จะเช็ดออกง่ายเลยค่ะ เพราะว่าไฮเตอร์มันจะทำปฏิกิริยา อันนี้รถเช็ดรอบสองแล้วใช่ไหม สังเกตดูนะคะ พวกจุดๆของเชื้อราจะหายไปหมดเลยค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่ไม่หายเราก็เช็ดถูไปถูมาก่อนนะคะ จะไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะคะ เดี๋ยวสีมันจะออกร่อนออกมาด้วย เนี่ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยพอเช็ดหลังจากเช็ดแล้วนะคะ พื้น ฝ้าแห้งแล้วเราก็ถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ สะอาดเอี่ยมเลยค่ะ ถ้าห้องไหนเป็นเชื้อรานะคะ แนะนำวิธีนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปจ้างเขา ไฮเตอร์ก็ขวดไม่กี่ตังเองค่ะ ขวดถูกๆ เราก็ทำก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ความขาวสะอาดได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ถ้าใครเช็ดบ่อยๆ มันก็จะยิ่งไม่มีนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม